เขาเรียกว่าผูกฝา ลงตัว แน่นอน ต่อมาก็ทำยังไงให้คนภาคอีสานในกรุงเทพ เขาได้มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ของบ้านเขาที่เขาจะต้องดู
อืม
แล้วทำยังไงให้คนอีสานในภาคใต้ จะต้อง ขึ้นฮอดบ้านนะ จะต้องมาดูประเพณีหรือดูวัฒนธรรมหรือ
อืม
ดูสิ่งต่างๆที่มันเป็นความเป็นหม่องเกิดของตัวเองอ่ะแล้วทำยังไงให้คนอีสานที่มันอยู่ไกลบ้านอ่ะเขารู้สึกว่า เฮ้ยเราต้องไปดูหนังเรื่องนี้เพราะคิดถึงพ่อคิดถึงอีแม่คิดถึง ปู่ย่าตายายของเราแล้วท้ายที่สุดทำไงให้คนไทยทั้งประเทศ ที่เป็นเจ้าของวัฒนธรรมทั้งสี่ภาคนะออกมาดูว่า หนังของเรามันไม่ได้เป็นหนังจำเพาะว่าจะต้องเป็นคนอีสานดู ผม
อืม
ป๋ามองว่าวัฒนธรรมของภาคอีสานก็ไม่ใช่ของคนอีสานแต่เป็นของคนใต้ด้วย
ครับ
เป็นของคนภาคกลางด้วยเป็นของคนเหนือด้วยคือสรุปเป็นของคนไทยทั้งประเทศ
โอ้ซอฟต์พาวเวอร์นี่แหละ
โอ้ แน่
ซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงเสียงจริง
เมื่อก่อนตอนป๋าเข้ามาในวงการใหม่ๆนะ ป๋าถูกแต่งว่าเราเป็นนักร้องใต้แล้ว ดีเจ วิทยุก็จะไม่ชอบเปิดเพลงให้
อืม
เพราะว่าถ้านักร้องใต้เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าดุดัน นักเลง
อื
พ่อชวนชัยฉิมพวงศ์ก็เลยให้ป๋าฝึกพูดภาษาอีสาน
ม ครับ
แล้วก็ได้บอกกับสังคมว่า ผมคนใต้ก็จริงแต่ไปโตอีสานนะ ก็เลยบอกภาษาอีสานได้
นั่น
เพลงก็เลยเปิดได้ ตอนนั้นมันมีพรมแดนมากระหว่างภาค
เป๊ะเลย
นึกออกไหมไม่รู้ว่าภาคใต้นะภาคเหนือนะภาคอีสานนะ
อืม
ภาคอีสานก็แปลกอยู่หนึ่งอย่างว่า วันหนึ่ง ถ้าสมมติว่า เรา ผมเองไม่รู้นะผมซึมซับกับ ป๋าซึมซับกับภาษาอีสานกับ คนอีสานเพราะว่ามูแต่ไม่แต่คนอีสาน คือเอาง่ายๆว่า ใครเรียกว่าไอเซียวอย่างนี้สมมุตินะสมมุติว่าเรียกไอเซียวเนี่ย ว่ากูต่อยคนนั้นก่อนคนอีสานต่อย
อืม
มั นอิมแพค
หลายคนเมนจนบอกว่าป๋านี่เกิดที่อีสานหรือเปล่าเห็นป๋าพูดแบบโอ้โหคอมเมนต์เยอะเลย
อีสานไปเนี่ยคือไม่
วันนั้นปล่อยคลิปไป30คลิปคลิปล้านแตกคลิปหนึ่ง2 ล้านคลิปหนึ่งล้านคลิปหนึ่งโอ้โหล้าน คลิปแตกเป็นล้านแล้วคอมเมนต์แบบชื่นชมป๋าเลย FC สาวน้อย
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ชอบป๋าเอกชัย แกน่ารักค่ะ
ชื่นชม นี่เห็นไหม FC สาวน้อยคือวงตัว FC สาวน้อยอดีตส่วนหลายแล้วก็ป๋าเอกชัยตอนนี้ได้ใจ FC สาวน้อยเพชรแพงอย่าง 100% แล้ว ยกตัวอย่างเช่นหนุ่มโจกำลังมืดฝามัวดินคิดอะไรไม่ออกเนี่ย
นี่เป็นหน้าเนี่ย
ไม่รู้ว่าหนทางจะไปหาผู้ใหญ่เอาหนังไปฉายที่ไหนนี่แหละครับ คนที่นำพาเราไปสู่แสงสว่างที่สดใสนะครับความหวังของเฮาที่ว่าหนังเฮาตั้งเป้าไว้800 ล้าน1,000 ล้านนี่แหละครับ คนนี้แหละครับจะพาเราเดินไป
จริงๆอยากจะบอก
นะครับ
FC อยู่อย่างนะผมเข้าไปอ่านเม้นต์เหมือนกัน การที่มาหา ปักโจลูกหลานเนี่ย
ครับ
ผมอ่ะไม่มีผลประโยชน์นะ ผมบอกตรงๆแล้วผมก็ไม่ต้องมาอาศัยแสงที่นี่
โลกโซเชียลปะโลกโซเชียล
ไม่คือผมพูดให้คนที่เขาดูอ่ะ
กระจ่างเลย
เวลาคอมเมนต์อ่ะบางทีเม้นต์ว่า อะไรอ่ะ อย่านะอย่า พามา เข้ามาให้มาอาศัยแสงของลูกสาวเราเกิดนะ
โอ้โห
โอ้กูไม่ได้ใส่ใจ
โอ้โห
พูดเอาเลย
ว่าคอมเมนต์มาว่าป๋าเอกชัยมาเกาะกระแสอุ๋งอิ๋งมาเกาะกระแสสาวน้อยโอ้โห
อะไรอย่างเงี้ย ก
อย่าผมูถ้าผมเป็นป๋าผมก็น้อยใจอยู่นะอย่าให้มีเถอะ
ไม่ได้ใส่ใจ ไม่น้อยใจกูเครียด กูบ่มักได้เว่าแนวนี้น่ะ
ป๋าเอกชัยเดือดเลยครับถ้าแบบนี้
กูก็มีพื้นที่ของกูอยู่
ถ้าเป็นผมผมก็เดือดนะแต่ว่าป๋าต้องทำใจว่าโลกโซเชียล
คือบางที
คือมันก็ต้องมีคนคอมเมนต์
มีสมองถูกๆอย่าใช้โทรศัพท์แพงๆสิ
โอ
เออ
โอเค
ได้เลยอ้าวลูกหลามา
ฉัน นั่นก็คืออีหลามาแล้ว แล้ว มีผู้บริหารวันนี้ ส่วนเฮียเล่หมูหยองก็ติดงาน ไม่ได้มานะครับติดคุยกับแบง
เดี๋ยวนอนไปจ้ะ
หมูหยองติดงานหนาร้านข้างหน้า
เดี๋ยวนอน
นะครับ
มันไปใส่ก็ต้องเฮ็ดแนวนี้ผมมันน่ะลูกหลาอีหลาไหม่พี่
นี หาลุงหน่อยลูก
โอ้วินาทีอุ๋งอิงเจอ
มากอดแน่มากอดแน่กอดแน่
เอกชัยนะครับ
ครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะครั้งแรกที่นะครับลุงเอกได้เจอกับอีหลา นะครับมันมิตรฝากความไปหา นะครับวันนี้ได้เจอตัวจริงเสียงจริงแล้วก็วันหน้าลุงเอกก็จะไปตะลอนกับเราที่อีสาน
แมน
นี
ลาบล่ะ ลาบล่ะให้ไปบ่
นี่
ฮะ เขาบอกหน่อยเขาบอกหน่อยไปเราขึ้นไปข้างบน
ว่า ไปเราเดินไปหาผู้หลักผู้ใหญ่โอ้
ขึ้นไปเทิงขึ้นไปเทิง
หนานวลสว่างเนาะ หนานวลสว่างเขาจั่วคน ราศีจับขากว่าไม่หน่อยไหม สุดยอดสุดยอด ปลาเฮ้าก็ได้เอาไป
เดี๋ยวไปเอานี่กัน เดี๋ยวไปเอานี่กันอุ้ยโทษจ้ะ ไป
ว่าไม่หน่อย ได้บอกจอดรถพอดีจอดล่างรถแล้วกัน ล่างรถพอดี เออ
ร้านกาแฟหลายหลาย
ไม่แล้ววันนั้นนะ
หน้าห้องน้ำเนี่ย
เข้าไป
เลยกดตำบักโดนตั้งโทรศัพท์ตำบักโดนลงถ่าย
ฮะ
ด้วยหรอนะ
เขาไปได้บ่
ธรรมดาเวลานอนนอนเอาเองเนาะ เอาวันนี้กะ ถือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ให้มาคุยน้ำกับเรื่องหนังภาพยนตร์คายอ้อนะครับเร็วๆนี้พี่น้องอย่าลืมอย่าพลาด
หม้องนี้เราขี่ผ่านดู๋เนาะแต่เราบ่เคยเข้า
อ๋อไม่ได้เขาเนี่ย
ที่แรกเป็นคนจังหวัดไหน อ้าวศรีสะเกษดิ อำเภอไหน ได้ตัวเมือง
เฟิร์มอย่าง
อำเภอเมียง ไม่ได้บอกไทยบอกเขมร
ผ่านแม่ได้แล้วลูกได้ พูดแล้ว
สวัสดีครับ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวรอคุณป้าก่อน ได้ค่ะ ไป พี่ไม่มาแล้วเดี๋ยวเชิญประตูไปแล้ว อ่ะไป อ่านั่งรอกันอยู่ตรงนอกนี่เลยไป โจมา เข้ามานั่งเลย ไม่มันต้องไปห้องในห้องประชุม
เก็บไว้
ไปลูก อ๋อ
ที่หลานนั่งนี่
โอ้ดีใจดีใจไม่คิดว่าจะ เนาะ ไม่คิดว่าจะได้มีวันนี้
เอาโทรศัพท์เจ้า
นี่แหละ ถึง ใหญ่สุด ในนี้แล้ว อายุ 18
ป้าวันนี้หลังจากคุยตรงนี้เสร็จเดี๋ยวไปทานข้าวด้วยกัน ไปทานข้าวด้วยกันในช่วงบ่ายโมง